หลายหู้ตัวนี้ เป็นอะไรหู้ตัวนี้
ภารกิจวันนี้ เปลี่ยนตัวเดิน คูโบต้า หน้างานอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ตะ
เอาน็อตดูดเขาเลยว่าแต่มันขันน็อตได้
วะ
ก็ต้องหูน็อตมันใส่ได้ น็อตดึงเขาดึงเขาเลย เสร็จเกี่ยวออกดีได้ขันว่าจำเลย
แตะด้วย
ตีฟันมันลงบ่ตรง
อ๋อตรงบอล
บ่ตรงบ่ตรง อีกข้อ นั่นละ เอา ลูกบอกต่อเหย้ามาพยายามแสดงว่าขัน มือขันว่าเขาได้น็อตมันเก่า
ต่อยาวอยู่นี่เอ้า
ยกมาเหมือดเครื่องมือเนาะมาใส่ถาดไว้จะไปใหญ่ จังนั้นก็หยิบแผ่นแท็กมาอีก ตัวเก่าที่ถอดออก ตัวเก่าตัวเดิม ตัวเดิมตัวเดิม กระจุยกระจายมัดฟังเฟื่องสด ลักษณะหน้างานก็สิเป็นประมาณนี้นะครับฝนตกซ้อยไหมเละๆ เอารถน้อยมาแบบ ขุด วาง ท่อวางหยังเพิ่นเทคาน อันนี้เพิ่นเฮ็ดห้างสรรพสินค้า สรรพสินค้าที่อำเภอพังโคน สร้างปูนเพิ่นกำลัง สร้างอาคารอยู่ จะเพิ่มขันแน่นเด้อให้มันเข้าพร้อมๆให้มันเข้าทุกตัวกัน
จองเกียวกันเด้อ เอา ล่มเลย
แดดเป็นแดด
คูโบตุ
หลังรถก็สิเป็นกระบอก บุ้งกี๋ พี ซี สองร้อยขีดเจ็ด อันนี้สิ แก่ข้ามโขงไป ท่าแขกคำม่วงครับ คูโบต้ารถนอก ยังไม่เคยใช้งาน ในไทย เคยแต่ใช้งานในจีน คูโบต้า คูโต้า อ่านบ่ออกจักตัว เป็นภาษาหยัง ภาษาตู้ห่าวอะไรบุนี่ แผงหน้าปัดก็จะมี ระบบควบคุม อะไรบ้างล่ะเนี่ย เปิดสวิตช์ขึ้นก็จะมีระบบ อันนี้เป็นระบบควบคุม air condition อันนี้ก็เต่ากระต่าย อันนี้ก็จะปุ่มเร่งเครื่องเบาเครื่องอัตโนมัติ นี่ก็แสดงหน้าจอเป็น อุณหภูมิ เครื่องยนต์เป็น แถวบนก็จะเป็นระดับน้ำมันโซล่าเลาะต่ำลงมาก็จะเป็นไอ้ อุณหภูมิเครื่องยนต์และแรงดันน้ำมันเครื่องแล้วก็มิเตอร์ มิเตอร์ชั่วโมงครับ ถือว่าแบบ ยังโอเคอยู่ อันนี้ก็จะเป็นคันโยก ยกใบมีดด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มบิดเร่ง ปุ่มบิดคันเร่ง เบาเครื่อง เร่งเครื่องเบาเครื่อง เร่งเครื่องเบาเครื่องอยู่นี่ คิวยังวะ คิวยัง คอมคิวยังคอม
ฮะ
คิวยัง
เฮ้ย หัวกระถืออยู่ดิ คิวแบบไหนคิวไฟบ่ครับ
เขาดังไฟดิ
นั่นขาด
ติดไล่ ติดไล่หัวแยกมาพร้อมครับคันนี้ มีแป๊บหัวแยก ใช้งานได้ อเนกประสงค์ เดี๋ยวอันหมุนหมุนแต่ตัวเดินมาตำแหน่งอัน เช็คระดับก่อนเขาเติมมาแล้วล่ะน้ำมันนั่นน่ะเช็คเบิ่งก่อนมันบ่ได้แห้งนี่น้ำมันเขาใส่มาเรียบร้อยแล้ว เช็คเบิ่งระดับน้ำมัน
ไปหลัง